สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจเคโนนำเสนอให้ชมกับที่ดินตรงนี้นะคะ พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างค่ะ พื้นที่ สองไร่ ยี่สิบเจ็ด ตารางวา พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างตามลักษณะในรูปเลยนะคะ ซึ่งทำเลตรงนี้สามารถประกอบกิจการค้าขายได้นะคะท่านอยู่ติดถนนค่ะ เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เป็นถนนมิตรภาพค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ และทำเลยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลบ้านไผ่แห่งใหม่ด้วยค่ะ อยู่ใกล้สถานีรถบ้านไผ่นครพนม ดีค่ะ พื้นที่กว้างนะคะ เปิดกิจการได้สบายเลยทีเดียว ราคา เจ็ดล้านห้าแสนบาท สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้ตามสะดวกนะคะ แต่ให้ดีนัดชมพื้นที่ก่อนค่ะ ไปดูแปลงจริง ไปดูทำเลและสภาพแวดล้อมด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้ JK โนเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ